สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มีเอ่อเขามาทำความสะอาดนะคะที่ห้อง แล้วก็ให้ยาริซ่ากับสามีมาอยู่อีกห้องหนึ่งนะคะ อันนี้ก็เป็นห้องที่เรานั่งรอเขาทำความสะอาดนะคะ อันนี้ก็ เอ่อพักอยู่ประมาณเก้าวันสิบวันแล้วนะที่ยาริซ่า เอ่อพักอยู่ที่นี่นะคะ อันนี้เป็นห้องที่เรามารอเขาทำความสะอาดนะคะแต่ก่อนเยลิซ่ากับสามีก็คิดว่าจะเอาห้องนี้นะคะ แต่สามีเขาก็อยากได้ห้องใหญ่ แต่ห้องใหญ่ก็ค่อนข้างจะจะเก่าหน่อยนะคะ เยลิซ่าก็เลยจะมาถ่ายห้องนี้ให้ดูนะคะว่าเป็นยังไง ก็จะเป็นห้องลักษณะแบบนี้นะคะ เข้ามาก็จะเป็น อันนี้คือห้องน้ำนะคะ อันนี้ห้องจะดูดีกว่าห้องที่เยลิซ่า พักอยู่นะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็กระจกสวยงาม นี่ห้องน้ำ เรียงรอยห้องเป็นแบบนี้ อันนี้เยลิซ่าว่า ดีกว่าห้องที่เยลิซ่าเลือกนะคะ นี่ค่ะ ห้องน้ำก็เป็นประมาณนี้ อันนี้ <laughs> ใส่ชุดนอนมานะเนี่ย ไมโครเวฟ ตู้เย็น แล้วก็ห้องนี้ไม่มีเครื่องซักผ้าค่ะ มีแต่ครัว ที่ครัว เตา แล้วก็มี ประมาณนี้ แล้วก็พื้นก็ดู สะอาดสะอ้าน เยลิซ่าว่าดูดีกว่าห้องที่เยลิซ่าพักอยู่นะคะ นี่ค่ะ นี่ก็เป็น วิวข้างนอก ทีวี นี่ก็ วิวข้างนอกค่ะ อันนี้ก็คุณสามีก็นั่งอยู่ตรงโน้น ก็ ก็คือเป็นเห็นแต่ขานะคะ ก็มีเก้าอี้ให้เรานั่งรอนะคะ อันนี้ก็ นี่ค่ะเป็นโต๊ะ เก้าอี้ กระจก นั้นก็ บางคนก็นั่งอยู่ตรงโน้นก็เลย ไม่ถ่ายนะคะอันนี้ก็ เป็นวิวข้างนอก มีระเบียงนะคะถ้าห้องมีระเบียงเนี่ย เจ้าก็จะราคาค่อนข้างจะจะสูงค่ะที่ยาริซาหา เช็คดูนะคะ อันนี้ก็ เป็นตึกใบหยกทาวเวอร์ค่ะเพื่อนๆสีใบหยกทาวเวอร์ค่ะ อันนี้ที่ยาริซากับสามีขึ้นไปบนสูงๆสมัยที่ สามีขอมั่นยาริซานะคะ อันนี้ทางกลับบ้านก็น่าจะไปทางทางตึกใบหยกไปทางโน้นนะคะเพราะว่าเยลิซ่าจำได้ ทางกลับคอนโดเยลิซ่านะคะ นี่ค่ะด้านนอก อันนี้ก็ชั้นยี่สิบแปดนะคะ ตึกสูงสูงสวยงาม ได้แต่มองค่ะเพื่อนๆออกไปไม่ได้ วันนี้เยลิซ่าก็อยู่ใน ชุดนอนสบายนะคะ <laughs> จะเห็นคุณสามีนั่งอันนี้ก็คือไปห้องนอนนะคะแต่เขาล็อกไว้เราไปไม่ได้นะคะ นี่ค่ะ นี่ด้านนอกในก็จะเป็นประมาณนี้ มีดอกไม้สวยๆอันนี้ห้องสีขาวสะอาดสะอ้าน แต่ห้องที่เยลิซ่าอยู่ก็ ก็เป็นห้องพื้นไม้ คือเหมือนห้องเก่าค่ะเพื่อนๆห้องนี้จะดีกว่า ดอกไม้สวยๆ อันนี้กลับมาห้องแล้วนะคะ มาแล้วก็ <laughs> ห้องเขาก็ทำความสะอาดก็ เอ่อได้กลิ่นที่แบบเป็นอะไรล่ะ เป็น ยา ฆ่าเชื้อค่ะเพื่อนๆ กลับมาแล้ว <laughs>